เดี๋ยวผมนี่เป็นงานนิทานนะครับที่จะทำเสร็จแล้วรูปเล่มเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวจะเปิดเดี๋ยวดูสันสันหน้าปกแล้วก็นี้หลังปกโอเคเดี๋ยวมาเปิดหน้าแรกให้ดูกัน นี่ อย่างนี้มีวิธีขั้นตอนการใช้ด้วยดูเลย ได้เปล่าได้เปล่าเห็นปะ โอเคเปิดหน้าแรกมา เพื่อน ฉันหัวโตตาเล็กอืม แล้วก็น้องเปิดที่มุม ทางขวา ปุ๊บจะได้สอง นี่ เราเจอหน้าสองนะครับผมเปิดมาหน้าสาม จะเป็นอย่างนี้ นี่ใหญ่ขึ้น คราวนี้ปุ๊บ หน้าสี่หามุม หน้าสี่ อย่างนี้ นี่ แล้วก็หน้าที่ห้าหน้าสุดท้ายนะครับ เอ่อจากมุมล่าง จากมุมล่างขึ้นมา เอ้ยเอ้ยเอ้ยยากนิดนึง นี่จะเป็นอย่างนี้ โชว์โชว์โชว์ จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่นะครับนี่ สังเกตว่า มันใหญ่มาก เจอพี่เซครับผมอืม เก็บ เก็บง่ายๆครับกลับที่เดิม เฮ้ย กลับ สวัสดีครับ ฉันคือ